สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงจืดนะคะ แกงจืดหัวไชเท้านะคะ กับเห็ดหอมค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็เดือดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดูกหมูค่ะ ไช้เท้าต้มกระดูกหมูนะคะ นี่ค่ะ กระดูกหมูก็ประมาณสักสองร้อยกรัมนะคะ อันนี้กำลังเคี่ยวอยู่นะคะ เพื่อให้เปื่อยค่ะ เปื่อยขนาดไหนก็เปื่อยตามความต้องการของผู้กินนะคะ เอาเป็นว่าอันนี้ก็สิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไช้เท้าลงไปนะคะ ไช้เท้าก็สองร้อยกรัมนะคะ บอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เคี่ยวสักสิบนาทีนะคะ เราแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเต็มกระทะไป นี่ก็เป็นเห็ดหอมค่ะ เห็ดหอม เอ่อ ประมาณสัก สองดอกนะคะ เอาไช้เท้าแค่นี้ก่อนนะคะ เคี่ยวไปสักสิบนาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ ถ้าท่านชอบกรุบกรุบก็สักเดือดสองพุ่งก็พอค่ะ แต่ถ้าชอบเปื่อยก็เคี่ยวไปนานหน่อยนะคะ เอาจะปิดฝานะคะ เพื่อช่วยให้เขาเดือด เร็วขึ้นนะคะ รอสักแป๊บนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ กินแกงจืดตอนเช้าๆนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ วันนี้จะกินกับไข่ทอดค่ะ ไข่ทอดปลาหมึกทอดนะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วย ซอสนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ซอสกับน้ำปลานะคะ ซอสสักหนึ่งช้อนนะคะ น้ำปลาต้องสองช้อนนะคะ เออแกงจืดนี้มันต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ บางคนอาจจะชอบเปรี้ยวๆเค็มๆก็ได้นะคะ เดือดแล้วนะคะ นี่ดู นะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แกงจืดนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่ง ก็จะใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่แครอทนะคะ แครอทก็ประมาณสักสิบกรัมนะคะใส่ลงไปค่ะเพื่อให้สีสวยค่ะ จากนั้นจะเป็นผักนะคะอันนี้ผักเคลค่ะหั่นเป็นท่อนๆนะคะผักเคลนี้บ้านเราปลูกเองนะคะ <laughs> สะอาดและปลอดภัยค่ะใส่ลงไปค่ะให้เขียวๆสวยดีค่ะผักเคลมีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็เป็น watercress ค่ะใส่ลงไปปนนิดหน่อยนะคะ watercress ก็ปลูกเองค่ะงามมากนะคะผักง่ายๆเราก็ปลูกเองนะคะเดี๋ยวต้นหอมมาไว้โรยทีหลังนะคะ กดผักให้เลยให้เต็มๆไปค่ะน้ำจะได้หวานๆนะคะ นะคะนี่ค่ะ เขียวสวยวันนี้จะเสิร์ฟทั้งกระทะนะคะ เขียวสวยค่ะ ค่ะเดี๋ยวชิมสักนิดนะคะ ว่ารสเป็นยังไงบ้าง ชิมด้วยกันนะคะนี่ค่ะเราจะชิมแล้วนะคะผักลงไปแล้วค่ะผักเคลลงไปนะคะสีสวยนะคะมันก็จะ น้ำก็จะอร่อยหน่อยค่ะ กำลังอร่อยค่ะเวลากินกินหยอดหน่อยนะคะถึงจะอร่อยนะคะ โรยด้วย เก๋ากี้ค่ะเก๋ากี้หนึ่งกำมือนะคะ เก๋ากี้นี่ก็จะบำรุงสายตานะคะนี่ค่ะ โรยไปค่ะจะได้สวยงามค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ คนสักนิดนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมกระดูกหมูผักเก๋ากี้โอ้โหอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะโชว์ค่ะ โชว์ผักนะคะ เอาละค่ะดับไฟได้แล้วค่ะถ้าชอบเปื่อยก็เคี่ยวไปสิบนาทีก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบเปื่อยก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีนะคะแล้วพบกันครั้งต่อไปค่ะ ดับไฟค่ะ สวัสดีค่ะ